คุณสุโทมองว่าแนวทางที่เราสามารถจะช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในสถานการณ์เร่งด่วนตรงนี้โดยเฉพาะปากท้องพี่น้องประชาชนมีแนวทางยังไงบ้างคะ
คุณรัชนีมันมีอยู่สองเรื่องนะ ที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ เรื่องแรกก็คือสิ่งที่ Visionmai จะต้องทำเนี่ย จะทำอย่างไรให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในของประเทศไทยนี่ดีขึ้น แล้ว มีความมั่นคงในชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยจะทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เขา วิธีการข้อที่สามที่ยังขาดไม่ได้คือความอบอุ่นภายในครอบครัว
อืมค่ะเห็นด้วย
นะครับว่า ลูกหลานของเขาเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะดูแลพ่อแม่ หรือจะทำอย่างไรที่จะดูแลปู่ย่าตายายของเขาเนี่ย นะครับ
ค่ะ
โดยที่เขาเนี่ยไม่มีเวลาหรอกเพราะว่าคนมันน้อยคนวัยทำงานน้อยลงถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อมันน้อยลงแล้วเนี่ย คนเหล่านี้ไม่มีเวลามาดู
อืม
จะปล่อยไว้ที่บ้าน จะปล่อยให้อยู่โดยลำพังเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะบางบางวัยเนี่ยมันมันสูงวัยที่มีอายุมากๆแล้วเนี่ยมันปล่อยอยู่คนเดียวไม่ได้
ค่ะ
ถ้าบอกบอกว่าจะจ้าง พยาพยาบาลหรือบริบาลที่จะมาดูแลที่บ้านเนี่ยก็เป็นต้นทุนที่สูง
อืม อืม
ต่อเดือนที่สูงมาก
ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรามี อนามัยหรือโรงพยาบาลประจำตำบลเนี่ย
ค่ะ
โรงพยาบาลประจำตำบลเนี่ยจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
อืม
นึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วทำยังไง คุณต้องเป็นการดูแลพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของผู้สูงอายุในชุมชนนั้นๆในตำบลนั้นๆ
อืม
เพื่อให้เขาเนี่ยได้มารวมอยู่ตรงนี้ตอนเช้าลูกหลานมาฝากไว้ได้ไหมคุณอาจจะมีกิจกรรมร้องเพลงอาจจะมีกิจกรรมทำนู่นทำนี่มีวิทยากรมีปราชญ์มีผู้ที่มีความรู้หรือเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ได้มีโอกาสได้ไป อยู่กับเด็กๆในโรงเรียนไปเป็นคนสอนไปคนนู่นนี่นั่น
อืม อืมอืม
นะให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุข
ค่ะ
เขามีคุณค่าต่อสังคม
อืม
สำคัญที่สุดต้องให้เขามีคุณค่า
อืม
นะครับแล้วเขาจะอยู่อย่างมีความสุข
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ Visionmai จะต้องคิดและต้องทำตรงนี้ให้เขา
แล้วในกรณีที่ตอนนี้ผู้สูงอายุเยอะมาก การรองรับของพรรควิชชั่นใหม่จะเตรียมการเพื่อนำเสนอในส่วนของนโยบายยังไงบ้างคะ
นโยบายแรกก็คือเราจะต้องจัดการเรื่องโรงพยาบาล ประจำตำบลหรือรพสตเนี่ย
อืม
ให้เป็นโรงพยาบาลขั้นปฐมภูมิ
อืมอืมอืม
นะครับเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมจุดเริ่มต้นในการดูแลผู้สูงอายุในท้องถิ่นนั้นๆ
อืม
เพื่อเขาจะได้ดำรงชีพและก็ดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุข
อืม
อยู่อย่างปลอดภัยอยู่อย่างมั่นคง
อืม ค่ะ
นะครับรัฐจะต้องซับสไดหรือสนับสนุนการเงินลงไปสร้างโรงพยาบาลประจำชุมชนนั้นๆเนี่ยให้มันเข้มแข็งมากขึ้น
เข้มแข็ง
จัดให้มีพยาบาลจัดให้มีบริบาลจัดให้มีแพทย์ประจำ
อุปกรณ์การแพทย์
นะครับ อุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย Smart Health ใช่ไหม
โอ้ ค่ะ
Smart Health เนี่ยคือเราดูแลระยะไกล
ค่ะ
นะครับสามารถที่จะใช้ศูนย์ถ้าบุคลากรเราน้อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นเนี่ยเขา Smart Health จะช่วยได้
อื
อย่างเงี้ยเราต้องทำได้
มค่ะ
นะครับประเด็นที่สองคือรายได้
นี่แหละค่ะ
รายได้ในหลายๆพรรคเห็นหลายๆที่สนับสนุนว่าเสนอว่าเสนอเดือนเท่านั้นเดือนเท่านี้ทั้งที่จริงรัฐเราแบกรับภาระได้อยู่ประมาณไม่เท่าไหร่
อา อื
นะครับแต่เราก็มีความคิดอย่างหนึ่งเนื่องจากว่า
ม
เราเห็นในต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไทยเนี่ยมันเก่งเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหม
อา
เก่งเรื่องการบริการใช่ไหม
ค่ะ
เก่งเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดในเอเชียเลยแหละ
อืม ค่ะ
นะครับในระดับโลกเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือว่าคนที่มีอันจะกินในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอาหรับในอาเซียนหรือในเอเชียบางประเทศเนี่ย เขาก็บินมารักษาที่ประเทศไทย
อ
นั่นข้อที่หนึ่งแล้วนะหมายความว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์เราทันสมัย
ืม ค่ะ
บริการทางการแพทย์เราดีสองก็คือบริการทางการแพทย์ขั้นพื้นฐานอย่างเช่นอสมรพสต
ค่ะ อืม
ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
เราเราตอนสังเกตดูไหมฮะตอนที่เกิดโควิดในบ้านเรา
โควิด ค่ะ
เราได้รับความชื่นชมจากองค์การอนามัยโลก
ค่ะ
ได้รับความชื่นชมจากนานาชาติว่าเรามีความเข้มแข็งด้านนี้เรา number one เลย
อา
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี้เราต่อยอด แล้วก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้น
อืม
โดยใช้จุดศูนย์กลางประจำชุมชนก็คือรพสตโรงพยาบาลประจำชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ให้มันทันสมัยมากขึ้นรองรับปัญหานี้ได้มากขึ้น
อ๋อ ก็แสดงว่าคุณสุโธกำลังจะบอกว่า อย่างอาสาสมัคร อสม. เนี่ย จะยกระดับเขาขึ้นมา
ใช่
อืม ให้เขามีความเชี่ยวชาญ
ต้อง ยกระดับอสมขึ้น
มากขึ้น
ยกระดับรพสตขึ้น
อืม
นะครับให้มันให้มันรองรับปัญหาของผู้สูงอายุได้นะข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเรื่องรายได้
อาค่ะ รายได้
เรามีจุดเด่นเรื่องอะไรเมื่อกี้บอกแล้วรักษาพยาบาลเรามีจุดเด่นเรื่องการบริการเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม
เราทำพัฒนาประเทศไทยเนี่ยซึ่งมันมีคุณสมบัติที่เด่นๆหลายๆเรื่องเนี่ย ให้เป็นบ้านหลังที่สองของวัยเกษียณได้ไหม
โอ้โฮ ค่ะใช
เราสังเกตดูไหมป่ ระเทศที่ทันสมัยแล้วที่เจริญแล้วอย่างเช่นยุโรปอเมริกาใช่ไหม
อืม อืม
พวกนี้เขามีเงินสวัสดิการหลังวัยเกษียณนี้สูง
อะฮะ อา
บางประเทศเนี่ยเดือนละ สี่หมื่น บางประเทศเดือนละแสนบางประเทศเดือนละ แปดหมื่น
ค่ะ
ทั้งสอง กลุ่มเหล่านี้เนี่ยคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะต้องจัดการเข้ามาเพื่อเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ได้มาใช้ชีวิตบั้นปลายในบ้านเราได้เพราะมันมีนอกจากข้อดีที่ผมพูดสิ่งแวดล้อม
อา
แดดแสงแดดเนี่ย
อา
นะฮะในประเทศทาง่เมืองหนาวเนี่ยทำไมเราเห็นพยายามเห็นไหมฮะนก
ใช อืม
ในหน้าหนาวนั้นบินจากไซบีเรีย
อืม
ลงมาทางฝั่งร้อน
ค่ะ
นะครับ แล้วคนก็เช่นกัน
อา
คนก็หนีหนาวมาอยู่ฝั่งร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
นี่คือความความความจริงของโลกความจริงของชีวิต
ประเทศไทยอยู่ในที่ตั้งที่ดี
โซนร้อน
อ๋อ
อยู่ในที่ตั้งที่ดีภูมิทัศน์ดีสิ่งแวดล้อมดี
อืม
แล้วก็ บริการที่ดีนะเห็นไหม แล้วก็เทคนิคทางการแพทย์เราดี
อืม
นะอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่คือจุดที่เราต้องมาส่งเสริมสนับสนุนตรงนี้
ค่ะ
แล้วรายได้จากการที่เป็นบ้านหลังที่สองหรือว่าวัยเกษียณของผู้สูงอายุเนี่ยแหละก็จะเป็นรายได้ที่จะเข้ามา support
อืม
ดูแลผู้สูงอายุไทยอย่างนี้ดีไหมคุณรัชนีว่าดีมั้ย
อ๋อโอ๊ย ดีค่ะ
อ่าอย่างนี้ใช้ได้
เตรียมวางแผนเลยค่ะ
นะครับเพราะในประเด็นที่เรากำลังพูดถึงผู้สูงอายุคือเรื่องนี้
ค่ะ
มีอีกเรื่องที่สองที่ผมบอกว่า ปัญหาของบ้านเราคือหนี้
โอ้โฮ ค่ะ
หนี้เกิดจากอะไร นี่เกิดจากความผิดพลาดของการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจของประเทศของรัฐบาล
อืม
เราใช้ระบบทุนนิยมมากเกินไป
ค่ะ
เรื่องของนโยบายที่ Visionmai กำลังมีมา ซึ่งเป็นแนวทิศทางใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของจะทำอย่างไรแก้ปัญหาหนี้ เรารู้ว่าต้นตอของหนี้นะ คุณรัชนีไปซื้อบ้านหลังหนึ่งเนี่ย คุณรัชนีผ่อน
อืม
ยี่สิบ ปี คุณรัชนีรู้ไหมว่า เงินผ่อนแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือนที่คุณรัชนีผ่อนเนี่ย
อ๋อ
แปด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย ค่ะ
อีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงินต้น
อืม
แล้วเมื่อไหร่คุณรัชนีจะจะหมดสักที
จะหมดสักที เออ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่า นี่คือปัญหาที่มันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างนี้ประชาชนมันจะอ้าปากได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ก็ในเมื่อทำงานไปก็เอาเงินที่ทำงานได้ค่าแรงที่ได้ผลกำไรที่ได้ไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยหมด
ค่ะ
แล้วคนที่อยู่ได้คือใครแบงก์ธนาคารในทุนเงินกู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นประชาชนเดือดร้อน รัฐบาลจะต้องลงไป support ช่วยเหลือเขา
อืม
แก้ปัญหาให้เขาทำยังไง เป็นไปได้ไหมตั้งกองทุนกลางขึ้นมาที่
อืม
รับซื้อหนี้เหล่านั้นเข้ามาอยู่ในกองทุนกลางเหมือนกับกองทุนแก้ไขปัญหาฟื้นฟูหนี้สินเกษตรกร
ค่ะ
นะฮะรัฐบาลต้องอัดเงินเข้าไปให้เขาอัดไปเยอะๆเพื่อให้เขารับหนี้ตรงนี้กลับเข้ามา
อื
นึกออกไหมฮะ
ม ๆ
เมื่อรับหนี้มาแล้วเขาก็จะได้ช่วยลูกเกษตรกรได้หลายคนมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
ปีนี้ช่วยได้ร้อยคนปีหน้าช่วยอีกร้อยคนสมมุตินะจริงๆผมไม่ต้องการร้อยนะผมต้องการว่าปีนี้ช่วยสักแสนคนได้ไหมปีนี้ช่วยอีกสักแสนคนได้ไหมไม่กี่ปีเราก็ช่วยหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ละแล้วก็ส่งเสริมวิชาชีพ
อืม
สนับสนุนเรื่องการพัฒนาอาชีพสนับสนุนเรื่องความรู้
อืม
สนับสนุนบุตรหลานของเขาให้ได้รับการศึกษาที่ดีเนี่ยอะไรเงี้ยเขาก็จะสามารถดูแลครอบครัวได้แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องหนี้เขาได้
อืม ค่ะ
นี่คือเรื่องเรื่องจริงของเรื่องของหนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากเราเราแก้ปัญหาด้วยด้วยวิธีการนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดระบบทุนนิยมมันคือดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเป็นตัวกินเรากำลังมองหากองทุนต่างๆทั่วโลก
กองทุน ค่ะ
ที่กู้ยืมเข้ามาแล้วไม่ต้องมีดอกเบี้ยได้ไหม
ไม่ต้องมีดอกเบี้ย
ไม่ต้องมีดอกเบี้ยต่อสู้กับเรื่องนี้เลยว่าโอเคเราไม่ต้องการเงินกู้ที่มีดอกเบี้ยเราต้องการเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ยใช้วิธีไหน
โอ้ อืม ค่ะ อา
หนึ่งร่วมทุนได้ไหม
อา
ร่วมทุนแล้วแบ่งผลกำไรได้ไหมด้วยช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อยกองทุนที่เข้ามาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เราได้ไหมเป็นหุ้นส่วนกับเราได้ไหม
อืม
ธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เอส เอ็ม อี หรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ทำอยู่เนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่เราจะต้องมาปรับขบวนทัพทางด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ได้เขาเรียกว่าจัดระบบเศรษฐกิจทางด้านการเงินให้มันเข้มแข็งให้มันมองเห็นประชาชนจริงๆไม่ใช่มองเห็นนายทุน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และผลต่อมาก็คือว่าเมื่อมองเห็นนายทุนนายทุนก็ไม่อยากให้เราเกิดนะอย่างเงี้ย
<chuckles>
เขาก็ทำไง
ค่ะ
เขาก็มาครอบความพรรคการเมืองอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะ
แล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อไปไม่ได้เลย
ค่ะ
นะครับนักการเมืองรุ่นใหม่ต่อไปนี้นะฮะ
ค่ะ
จะต้องนึกถึงประชาชน จะต้องช่วยเหลือประชาชนในด้านด้านเหล่านี้ให้ได้
ค่ะ
ช่วยแก้ปัญหาพื้นฐานอย่างนี้ก็ยังดีนึกออกไหมฮะ
อืม ๆ
เพราะนี่คือจุดที่มันเป็นสิ่งที่ Visionmai จะต้องเอากลับมาคิด
ค่ะ
แล้วก็มาแก้ไขให้เขา
ซึ่งเราจะเห็นตลอด ฟังมาตลอดนะคะว่า เฮ้ย นายทุนนี้เป็นเจ้าของพรรคนี้ แล้วคุณสุโธคิดว่ามันเป็นจริงอย่างนั้น แล้วประชาชนจะเป็นแบบนั้นอีกไหม จะเลือกอีกไหม อะไรประมาณนั้น
อ่า ตอนนี้ <laughs> เราต้องมามองแล้ว อย่าง Visionmai มีแนวทางด้านการเมืองอยู่สองเรื่องนะ
ค่ะ
เพื่อปลดล็อกการครอบงำ
อา
ทางด้านการเมือง และก็พวกกลุ่มทุนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกทั้งเรื่องของกลุ่มบ้านใหญ่ต่างๆเรามีอยู่สองเรื่อง
นั่นแหละค่ะ อืม
เรื่องแรกเลย
ค่ะ
นักการเมืองทุกระดับชั้นเนี่ยสสเป็นนายกเทศมนตรี เป็นสวคุณเป็นข้าราชการการเมืองหนึ่งสมัยแล้วสองสมัยแล้วสมัยที่สามคุณเว้นวรรคหนึ่งสมัยได้ไหม
อา
คุณสามารถเสียสละตัวเองตรงนี้ได้ไหมคุณอย่ามาพูดนะบอกว่าไม่มีคนเก่งผมถามก่อนไม่ใช่
อืม
รุ่นใหม่ๆมาเก่งทั้งนั้นเก่งกว่าคุณอีก
อืม
แต่คุณกำลังจะดองว่าเขาไม่เก่ง
เขาไม่เก่งอืม
เออคุณคุณคุณกำลังมองประมาทหมิ่นประมาทประมาทตัวเขาคนรุ่นใหม่ละ
คนรุ่นใหม่
คุณรุ่นใหม่เขามีความเก่งมีความสามารถแต่เขาขาดโอกาสคุณเป็นล็อกเขาไว้แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาไปต่อไม่ได้
อ๋อ โอเค
นโยบายที่สองเนี่ยเป็นไปได้ไหมทุกพรรคการเมืองเนี่ยทำเพื่อประชาชนจริงๆทำเพื่อประเทศชาติประเทศชาติจริงๆ
อา
ทำยังไง
ค่ะ
หนึ่งพรรคดูแลอย่างมากสุดก็ไม่เกินสองกระทรวงได้ไหม
โอ้โฮ อืม
พรรคการเมืองกับนักการเมืองหรือรัฐมนตรีที่จะต้องเข้าไปในนามของเขาเนี่ยจะได้จับใจจะจับได้เลยว่าคุณชอบกระทรวงไหนคุณมีบุคลากรที่เก่งกระทรวงไหน
อืม
คุณมีทีมงานที่เก่งกระทรวงไหนคุณเลือกเอากระทรวงนั้น
อืม ตรงความสามารถ
ตรงความสามารถคุณเลยแล้วประชาชนได้ประโยชน์
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะประชาชนต้องได้ประโยชน์แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่
ใช่ อืม
พรรคการเมืองขนาดใหญ่เป็นเจ้าของประเทศ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ควบคุมทุกทั้งหมดเลยปัจจัยต่างๆในประเทศคุณควบคุมหมดเลยปิดช่องว่างพรรคเล็กๆพรรคเกิดใหม่พรรค
อืม อืม
พรรคใหม่ๆที่มีอุดมการณ์ดีๆมีบุคลากรที่เขามีอุดมการณ์เนี่ย
ค่ะ
คุณปิดกั้นเขาหมดเลย
อา
เพราะคุณอาศัยกำลังเงินจากนายทุนที่ผมพูด
นี่ แหละค่ะ
ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับทุนพรรคครอบงำพรรคการเมืองนะแล้วพรรคการเมืองก็มาครอบงำขบวนการทางการเมืองก็คือพรรคการเมืองเล็กๆปิดโอกาสเขาหมดเลย
ใช่ ค่ะ โอ้
นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศถ้าเราแก้ใน สามสี่ ประเด็นตรงนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยหนึ่งเรื่องปัญหาของประชาชนปากท้องเศรษฐกิจแล้วก็สูงอายุนะสองคือในเรื่องของการเมืองใช่ไหม
อืม การเมืองค่ะ
นะการเมืองการเงินวิธีการแก้ปัญหาอย่างเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วประเทศไทยจะดีขึ้น
ค่ะ
ลองอยากจะให้ลองให้ประชาชน พิจารณา Visionmai
อืม
ว่าจะอยู่ในใจท่านได้บ้างไหม
ค่ะ
เอาพรรคใหม่ๆพรรคที่มีอุดมการณ์และพรรคที่อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนจริงๆและมีความคิดใหม่ๆมีทีมงานใหม่ๆแล้วจริงใจ
ค่ะ
นะโปร่งใสยุติธรรม
อืม ค่ะ
นะทำด้วยใจ
โปร่งใสย
โปร่งใสยุติธรรม
ุติธรรม
โดยวิธีการใช้ทุกวิธีการเลยทั้งระบบ
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยเข้ามาช่วยสิในการบริหารจัดการระบบ
ค่ะ
มันจะมีผลก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการระบบราชการ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการ ประมูลงานการบริหารจัดการ ข้าราชการในตำแหน่งต่างๆ
ค่ะ
ถ้าเราเอาระบบ เอ ไอ เอามาเป็นตัวควบคุมเก็บข้อมูล
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นเป็นบรรทัดฐานในการพิจารณา ระบบอุปถัมภ์จะเริ่มเริ่มอ่อนลง
อืม โอ้
จะดีขึ้น
อืม
แล้วข้าราชการผู้ปฏิบัติการที่มีความขยันที่มีความมุ่งมั่นและมีอุดมการณ์จะได้เกิดสักที
นะคะ
คนดีมีที่ยืน
อืมๆ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาก็จะมีกำลังใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถึงเวลาจริงๆจะเติบโตก็โดนสกัดยิ่งทำงานเก่งยิ่งโดนดองเอาไว้ใช้งานอ่ะ
อ้อ
เคยเจอคำพูดนี้ไหม
ค่ะ เคยค่ะ
แล้วไม่ใช่เส้นสายเขานี่
ใช่
ไอ้แกนี่เก่งไว้อย่าเพิ่งโป
พวก อย่างงี้ใช่ไหมคะ?
พวกใครพวกมัน นี่คือปัญหาของประเทศที่ต้องแก้ไขเลย
ที่เขาเรียกว่าระบบอุปถัมภ์เหรอคะ?
ใช่นี่คือระบืบอุปถัมภ์
อ ม อืม
ที่พวกเราจะต้องช่วยกันแก้ไข
อืมค่ะ
นะครับ เปิดโอกาสให้พรรคใหม่ๆอย่างพรรควิชั่นใหม่ที่เขามีอุดมการณ์แล้วก็มีแนวคิดและแนวทางการปฏิบัติ ดีๆอย่างเงี้ย ให้ไปอยู่ในหัวใจของท่านแล้วให้โอกาสเขานะครับ แล้วเราจะตอบแทนท่านในสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เรานำเสนอเพื่อให้ท่านได้ดีขึ้น เพราะสิ่งที่ท่านให้มาเราก็จะให้คืน ถึงท่านจะไม่ให้มาเราก็จะพยายามให้คืนนะครับขอบคุณมากครับ